เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today. I will cut my hair ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คือคนปัญญาอ่อนนะครับ หรือคนที่เก่งจริง ๆ นั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut.
มาเรียนกันต่อหน้า สี่สิบสาม แล้วนะครับผมกับกระผมคุณครูอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับผมนำหนังสือเรียนมาสอนให้ลูกๆนักเรียนทั่วประเทศนะครับที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ มาเรียนกับคุณครูอภินันท์ก่อนก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูประจำวิชา หรือเรียนกับคุณครูแล้ว มาเรียนกับคุณครูอภินันท์อีก ก็จะได้เข้าใจดียิ่งขึ้นนะครับนะคนละสไตล์คนละแบบเราก็ได้ความรู้ในหลาย ๆ แบบหลายสไตล์ Grammar Focus นะครับ เรามาเรียนเรื่องหลักไวยากรณ์กันนะครับ Grammar แปลว่าหลักไวยากรณ์ มาเรียนเรื่อง adverb of frequency นะครับ adverb แปลว่าคำขยายกริยา of แปลว่าของ frequency นะครับ แปลว่าความถี่คำขยายกริยาที่บอกความถี่นะครับ แปลเป็นไทยแปลว่าอย่างนั้นคำขยายกริยาที่บอกความถี่มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า never นะครับ แปลว่าไม่เคย มีคำว่า hardly ever นะครับ แปลว่าแทบจะไม่ มีคำว่า sometimes นะครับ แปลว่าบางครั้ง มีคำว่า often แปลว่า มักจะ มีคำว่า usually แปลว่าบ่อยๆ และมีคำว่า always สม่ำเสมอ มาแปลตรงนี้ก่อนครับ how often นะครับ เป็นตัวทึบนะครับนะถ้าเป็นตัวทึบเนี่ยเราต้องหมายเหตุไว้เลยนะครับ How often do you hear them say แปลว่าคุณได้ยินเขาพูด อ่า บ่อยแค่ไหน How often do you hear them say คุณได้ยินพวกเขาพูดบ่อยแค่ไหนนะครับ ข้อที่สองครับ Most kids always go on holiday with their families แปลว่าเด็กๆโดยส่วนมากนะครับ ไปเที่ยววันหยุด holiday กับครอบครัวของพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ ก็มีคำว่า always นะครับ ซึ่งเป็น adverb of frequency ไปตัวอย่างประโยคที่สามครับ They sometimes go to eat in a restaurant. พวกเขาบางครั้งนั้นจะไปรับประทานอาหารในภัตตาคารก็ขีดคำว่า sometimes ซึ่งเป็น adverb of frequency ทีนี้มาดูคำแปลข้างล่างนะครับก็บอกว่า find more example of adverb of frequency in the text, underline them. ก็บอกให้หานะครับตัวอย่างคำคุณศัพท์ที่บอกความถี่นะครับ ในเนื้อเรื่องที่เรียนมาเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ให้ขีดเส้นใต้คำคุณศัพท์เหล่านั้น ตรงนี้ก็ให้นักเรียนไปขีดเองนะครับนะว่าในเนื้อเรื่องมีคำไหนเป็นคำ adverb of frequency บ้าง แต่คุณครูจะอธิบายเสริมเพิ่มเติมก็คือมีการเทียบเปอร์เซ็นต์นะครับนะ การเทียบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมมีตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือ never นะครับ แปลว่าไม่เคยนั่นก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ hardly ever นะครับ แปลว่าแทบจะไม่ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ sometimes ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ often นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ usually นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ always นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูนะครับ หมายเหตุนิดหนึ่งคุณครูต้องการสอนเพิ่มเติมให้นะครับ หมายเหตุก็คือความแตกต่างของการใช้ adverb of frequency นะครับ และก็ modal verb ใช้ต่างกันอย่างไร ตัวอย่างประโยคก็คือว่า he speaks English นะครับ เขาพูดภาษาอังกฤษ He can speak English เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษ He sometimes speak English นะครับ บางครั้งเขาพูดภาษาอังกฤษ สามประโยคนี้นะครับ ความหมายโดยรวมก็เหมือนกัน แต่ตามหลักไวยากรณ์ใช้ต่างกัน นั่นก็คือ he speak English นะครับ he เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับกริยาเติม s พูดในกรณีที่เป็นเหตุการณ์ทั่วๆไปนะครับ เป็น present simple tense บอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วๆไป ข้อที่สอง he can speak English นะครับ can ตัวแดงๆนะครับ เป็น modal verb modal verb นั้นตามมาด้วยคำกริยาช่องหนึ่ง ห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์พหูพจน์ก็ตาม ดังนั้น speak ตัด s ออกนะครับ ทั้งๆที่ประธานเป็น he เหมือนกัน ประโยคแรก speak เติม s ข้อที่สามครับ มีคำว่า sometimes ซึ่งเป็น adverb of frequency นะครับ จะเป็นคำว่า never จะเป็นคำว่า always นะครับ usually อะไรก็ตามถือว่าเป็น adverb of frequency นะครับ มาจะมาเติมลงไปในประโยคเดียวกัน speak ก็ยังคง s ไว้เหมือนเดิม อันนี้คือข้อแตกต่างที่คุณครูอยากจะสอนเพิ่มเติมให้นะครับ มาดูต่อครับเขาบอกว่านะครับ adverb of frequency นะครับ มีหลักการวางไว้สองกรณีนะครับ หลักในการนำไปเขียนแต่งประโยคนะครับนะ วางไว้สองกรณีนะครับหนึ่งนะครับนะ adverb of frequency วางไว้หน้าคำกริยานะครับ วางไว้หน้าคำกริยาดังตัวอย่างประโยคนี้นะครับ He often writes a letter นะครับ write นะครับ writes เป็นคำกริยานะครับ ดังนั้นคำว่า often เป็นคำ adverb of frequency วางไว้หน้าคำกริยา ส่วนประโยคที่สองนะครับ วางไว้หลัง verb to be ครับ He is often bored when he study math แปลว่าเขามักจะรู้สึกเบื่อนะครับ เมื่อเรียนวิชาคณิตศาสตร์ อันนี้คุณครูสมมติขึ้นมานะครับนะ Is เป็น verb to be นะครับ ดังนั้น adverb of frequency คือคำว่า often หรือคำว่า usually หรือคำว่า sometimes หรือว่าคำว่า never อะไรก็ตามนะครับนะ ต้องวางไว้หลัง verb to be นี่คือกรณีที่สอง โอเคนะครับ วางไว้สองกรณีเท่านั้นนะครับนะ นี่คุณครูสอนเพิ่มเติมให้นะครับ หลักการวางวางไว้ตรงไหนและหลักการใช้ในกรณีที่มี modal verb กับไม่มี modal verb ทีนี้มาเข้าในเนื้อเรื่องกันต่อนะครับผม นั่นก็คือให้นักเรียนเติมนะครับนะ คล้ายๆกับแบบฝึกหัดอีกเช่นเคยนะครับ Put an adverb of frequency นะครับ ให้นำเอาคำ adverb of frequency นะครับ หรือว่าคำขยายกริยาบอกความถี่นะครับนะแปลเป็นไทย มาเติมลงในไปใน this sentence ในประโยคเหล่านี้นะครับ to make them เพื่อที่จะทำให้ประโยคเหล่านั้น true for you กลายเป็นจริงสำหรับคุณ ดังนั้นก็ตอบตามความเป็นจริงของเรานะครับนะ ไม่ผิดลูกจะตอบอะไรก็ได้ เพราะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวเรา เช่น ประโยคแรกก็บอกว่า I often play sport after school ฉันมักจะไปเล่นกีฬานะครับ หลังจากที่เลิกเรียน ซึ่งคนไหนไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็ตอบว่า I never ก็ได้ไม่ผิดนะครับ มาข้อที่สอง My parents พ่อแม่ของฉันจุดจุด go to uh, go on holiday to Spain ไปเที่ยววันหยุดในประเทศสเปน ตรงนี้เราจะใช้ว่า always ไปบ่อยๆ ก็ไม่ผิด ใช้คำว่า often มักจะใช้คำว่า usually ใช้คำว่า sometimes หรือใช้คำว่า never ได้หมดนะครับ ทุกข้อได้หมดเลยข้อสามนะครับ แต่ข้อนี้ข้อเดียวโทษทีครับ ไม่ใช่ทุกข้อนะแหมกำลังพูดพอดีว่าทุกข้อ ข้อนี้ข้อเดียวนะครับที่เติมได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีคำว่า how always นะครับนะ เสมอแค่บ่อยเสมอแค่ไหนไม่มีนะครับ always แปลว่าเสมอ ตรงนี้ให้เติมคำว่า often ตัวเดียวนะครับนะ how often how often แปลเป็นไทยแปลว่าบ่อยแค่ไหนนะครับนะนะข้อนี้ตอบ how often อย่างเดียวนะครับ หรือเขียนให้เลยก็ได้นะครับนะ often นะครับ O F T E N นะครับนะเขียนกับเมาส์นะครับนะ อาจจะไม่ค่อยสวย อ่านว่า often นะครับอย่าไปอ่าน often นะครับนะ T E N อ่านว่า ten แต่เวลาอ่านนะครับ ตัดตัว T ออกนะครับ อ่านว่า often นะครับ How often do you go to the sea นะครับ แปลว่าคุณไปเที่ยวทะเลบ่อยแค่ไหนนะครับนะข้อที่สี่ on holiday นี่แน่นอนนะครับ เติมอะไรก็ได้นะครับ I always I usually นะครับ I sometimes go swimming บางครั้งนั้นฉันไปอาบน้ำฉันไปอาบน้ำฉันไปว่ายน้ำฉันไปว่ายน้ำเสมอ ฉันมักจะไปว่ายน้ำฉันไม่เคยไปว่ายน้ำได้หมด ข้อสี่ข้อห้าเหมือนกันนะครับ at home I always get up early ฉันจะตื่นเช้าตรู่บ่อยๆ หรือว่าฉันมักจะตื่นเช้าตรู่หรือฉันไม่เคยตื่นเช้าได้หมด แล้วก็ที่หกนะครับ at weekends นะครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั้น I go to bed late ฉันเข้านอนดึก ตอบสม่ำเสมอก็ได้ always ก็ได้ usually ก็ได้ ได้หมดนะครับนะ ไปต่อ ไปต่อตรงนี้ให้นักเรียนเติมคำเหล่านี้ลงไปนะครับ คือเอาคำเหล่านี้ที่เขาให้มาแล้วนะครับนะคำว่า hotel นะครับ ซึ่งแปลว่าโรงแรมคำว่า bed and breakfast นะครับ ซึ่งแปลตามคำศัพท์แปลว่าเตียงและอาหารเช้า แต่ความหมายก็คือ หมายถึงสถานที่พักหรือบ้านพักที่มีที่นอนและก็มีอาหารเช้าเลี้ยงให้ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งโรงแรม โรงแรมไหนที่มีอาหารเช้าให้ด้วย เรียกว่า bed and breakfast ก็ได้ไม่ผิดนะครับ แล้วก็ youth hostel นะครับ youth hostel ก็คือสถานที่พักสำหรับวัยรุ่นนะครับนะ camper นะครับ camper ในที่นี้มาจากการตั้งแคมป์นั่นเอง แต่ว่าในที่นี้หมายถึงไปด้วยรถนะครับนะไปกับรถนะครับ และไปกับรถในรถนั้นก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ มีเตียงนอนมีอะไรมีห้องน้ำในรถด้วย หรือเขาเรียกว่ารถบ้านหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ในเมืองไทยคือตกแต่งรถให้พร้อมที่จะไปท่องเที่ยวได้ได้ทั่วประเทศหรือไปต่างประเทศแล้วก็ได้หมดนะครับนะเขาเรียก camper นะครับภาษาอังกฤษเต็นท์นะครับก็คือเต็นท์นั่นแหละนะครับแปลทับศัพท์ไปเลย youth hostel นะครับ เหมือนที่แปลไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่พักสำหรับวัยรุ่น ก็คือที่พักทั่วๆไปนะครับนะคนแก่ก็พักได้นะครับ แต่ก็เรียกว่า youth hotel ก็ให้วัยรุ่นพักอะไรกันนะครับนะ hotel ก็โรงแรม bed and breakfast นะครับ ก็เหมือนที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือมีอาหารเช้าแล้วก็มีที่นอน bed แปลว่าเตียงเตียงก็หมายถึงที่นอน breakfast ก็อาหารเช้าทับศัพท์เลย apartment นะครับก็ไม่ต้องอธิบายนะครับนะ นักเรียนเข้าใจแล้ว ทีนี้มาเรียนหลักไวยากรณ์เรื่อง expressing preference prefer นะครับ แปลว่าชอบหรือชอบมากกว่า ดังนั้นคำศัพท์เดิมหรือ root รากศัพท์เดิมมันก็แปลเหมือนเดิมนะครับนะก็คือแสดงความคิดเห็นหรือแสดงความรู้สึกที่สิ่งที่ตัวเองชอบนะครับนะครับ expressing preference เช่นประโยคว่า I love meeting people from other countries นะครับซึ่งแปลว่าฉันชอบพบปะผู้คนที่มาจากประเทศอื่นๆ นี่คือแสดงความรู้สึกนะครับนะที่เราชอบ love ตัวนี้นะครับ หรือ love ตัวนี้อ่านว่า love นะครับ อ่านเร็วๆไม่อ่านว่า love นะ อ่านว่า love คำว่า love ไม่ได้แปลว่ารักเสมอไปนะครับนะแปลว่าชอบก็ได้นะครับ ฉันชอบในการพบปะผู้คนนะครับ หรือประโยคที่สอง I don't usually like lesson นะครับ แปลว่าฉันไม่ชอบเรียนหนังสือเลยนะครับ หรือคาบเรียนที่เป็นวิชาการฉันไม่ชอบเลยประมาณนั้นนะครับ I don't usually like lesson I don't mind these courses นะครับ แปลว่าฉันไม่รังเกียจหลักสูตรตัวนี้นะครับ หลักสูตรเหล่านี้ฉันไม่รังเกียจเลย I don't mind แปลว่าฉันไม่รังเกียจนะครับนะ ไปต่อครับผมให้ complete this semi dialogue with expression from the function below นะครับ ก็คือให้เติมนะครับการสนทนาย่อยๆนะครับคำว่า mini mini แปลว่าเล็ก แปลว่าย่อย การสนทนาย่อยๆ เหล่านี้ด้วยการแสดงความคิดเห็นนะครับ จากตัวหนังสือข้างบนเมื่อกี้นะครับ จากคำพูดข้างบนนะครับ ที่พูดว่า love พูดว่า don't นะครับ don't like นะครับ พูดว่า don't mind นะครับ เอาสามคำนี้มาตอบลงไปนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับผม เติมอะไรเราลองมาแปลกันนะครับนะในระหว่างสามตัวนี้ อาจจะเติมนะครับ adverb of frequency เข้ามาด้วยก็ได้นะครับผมนะนั่นก็คือ A พูดว่า do you like coffee แปลว่าคุณชอบกาแฟไหม B ก็เลยแต่ว่า well นะครับ เป็นการอุทานนะครับ ตรงนี้จะตอบประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ก็ดูจากข้างบนนะครับนะข้างบนก็บอกเอาเอาคำศัพท์ข้างบนมาตอบ ข้างบนเป็นประโยคปฏิเสธทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องตอบเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ แล้วก็แปลก่อนนะครับ ก่อนที่จะตอบตรงนี้ แปลว่า but แต่ว่า but นะครับไม่ใช่ but ต้องออกเสียงเถอะด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษ but แต่ว่า this coffee กาแฟนี้นั้น is delicious นะครับ delicious แปลว่าอร่อยนะครับ is ไม่ต้องแปลนะครับนะ เพราะคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น verb to be ไม่ต้องแปล แต่ว่ากาแฟเหล่านี้อร่อยนะครับ ตรงนี้ตอบว่าไม่ชอบนะครับนะ เพราะเขาบังคับให้ตอบว่าไม่ชอบอย่างเดียว โอ้ ฉันไม่ชอบหรอกกาแฟนี้นะครับ แต่มันก็อร่อยนะ ตรงนี้ให้ตอบว่า don't เฉยๆก็ได้นะครับนะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าให้ให้นำมาเติมนะครับ ข้างบนวลีข้างบนดังนั้นเราก็ลอก usually มาด้วยเลยนะครับนะ เพราะว่า like เนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ต้องลอกมานะ ให้ยกมาเฉพาะ don't usually นะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น I don't usually like it จบนะครับนะ เพราะเขาบอกให้เอามาให้เขียนเหมือนข้างบนข้อที่สองครับ do you like the L A C ก็คือ London Art Center นะครับจูดี้จูดี้คุณชอบอ่าศูนย์โรงเรียนนะครับ ชื่อโรงเรียน L A C หรือเปล่า B ก็เลย B ก็ชื่อจูดี้นะครับนะจูดี้บอกว่า yes I do ฉันชอบ There are students from all over the world นะครับ มีนักเรียนมาจากทั่วโลกเลย ทั่วโลกเลย and I จุดจุดจุด meeting new people มีคำเดียวนะครับ I จุดจุดจุด meeting new people ก็คือ I love นะครับ L O V E ก็เติบเอ่อก็ตอบ L O V E เข้าไปอ่านว่า love นะครับ ไม่ใช่อ่านว่า love นะฝรั่งอ่านว่า love นะครับ เหลือคำเดียวนะครับก็คือ I like your jeans นะครับ your jeans ยีนยอยักษ์นะครับนะคนไทยแต่ว่าฝรั่งออกเป็นจอจานนะครับ I like your jeans นะครับฉันชอบกางเกงยีนของเธอ Do you always wear jeans to party Susie Susie เธอใส่กางเกงยีนไปงานเลี้ยงบ่อยๆ หรือเปล่า ซูซี่บอกว่า no I don't ไม่ฉันไม่ได้ใส่ไปบ่อย ตรงนี้ก็ต้องตอบ I อะไรครับ I don't mind นะครับนะเหลือตัวเดียว I don't mind ว่าฉันไม่รังเกียจนะครับ I don't mind jeans but I prefer skirts really ก็แปลว่าฉันไม่รังเกียจกางเกงยีนหรอกนะครับ แต่ว่าฉันชอบนุ่งกระโปรงมากกว่า หรือฉันหรือแหมออกเสียงเป็นทองแดงแล้วออกเป็นชั้นแล้ว หรือฉันชอบนุ่งกระโปรงจริง ๆ นะครับนะฉันไม่ชอบนุ่งกางเกงยีนเลยอ่านี่บอกให้เพื่อนฟังแค่นั้นเอง โอเคนะครับ จบหน้า สี่สิบสาม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.